สวัสดีครับ ผมชื่อพี่เป้นะครับ วันนี้นะครับผมจะมา ต่อแก้วสแต็กกันครับให้มันเป็นแบบเป็นสูงๆขึ้นมาเป็นหอคอยนะครับ ก็ มีอยู่10อันนะตอนเนี้ย แก้วนี้นะครับ ก็ เป็นอย่างนี้นะ โอเคนะครับก็โอ้ยกล้องเอียงอีก นะครับ โอ้ยเห็นได้แล้ว นะครับ เอา มันไม่แน่น มานะครับผมจะมาเริ่มทำกันเลยนะครับนะ ก็มี10กว่าอันรวมทั้งนู้นด้วยนะครับนะ มานะครับ นะก็ขาตั้งกล้องก็พร้อมนะ นี่ครับก็ ผมจะมา สร้างนี่กันใน โอ้ยไอ้นี่มัน นะครับ ก็ โอ้โหไอ้ ขากล้องนี่แบบ โอ้ย มา ก็ ผมจะมาเริ่มสร้างกันนะครับแล้วก็ ตอนนี้นะครับ ก็เมื่อกี้ผมได้ไปตักเลโก้มาใส่แก้วนี้ครับ เพื่อต่อนะครับแล้วก็ผมได้ใส่เลโก้ไป5แก้วนะครับแต่อีก6แก้วที่ซ้อนๆกันอยู่ตรงนี้นะครับไม่ได้ใส่เนาะ แต่ส่วนใน5แก้วเนี้ยใส่หมดเลยนะ โอเคครับ นะผมก็จะเริ่มกันนะครับแก้วแรกนะครับผมจะทำอย่างนี้ นะครับ ผมว่าขอให้กล้องมันเห็นเถอะ นะครับ ก็วางไว้อย่างนี้เลยนะครับ ก็คว่ำไว้แล้วก็แก้วที่2ครับเอาแก้วที่มีเลโก้หงายมา ส่วนแก้วที่3ก็คว่ำลงไปอย่างนี้นะ ทำเรื่อง11อันเลยอะโห มันยากไหมล่ะ ครับแล้วก็ นะครับ นี่ นะครับ เอ้ยวางผิด โอเคเอ้ย นี่นะครับ ถ้าเกิดวางพลาดนี่คือพลาดไม่ได้ครับพลาดนี่บอกเลยคลิปยาวนะครับบอกก่อน คือต้องสร้างให้เสร็จนะครับไม่งั้น ห้ามคว่ำแบบนี้นะครับ คว่ำนี่คือต้องต่อใหม่นะครับ ยิ่งถ้าเกิดคว่ำหมดนี่โอ้โหเริ่มใหม่หมดเลยคลิปนะครับคลิปนี่คงยาว เนาะ โอ๊ยอะไรเนี่ยโอ้ย จะวางอยู่แล้ว นะครับก็เนาะ ครับนี่ได้สองท่อนแล้ว นี่สวย ครับนี่เห็นเนาะ ผมว่าผมเอาขึ้นไปอีกดีกว่า โอเค อ๋อนี่ไง ตรงนี้ไง โอเค ผมจะ เอากล้องมาส่องตรงที่เป็นยอดๆเลยนะกัน โอเคโอ้ยโอ้โห ไอเนี่ยมันหล่นนะแล้วมันเป็นแรงโน้มถ่วงอะ โอเคมาสร้างต่อ แต่ว่าผมออกไปนิดแล้วกล้องมันจะสูง ขึ้นไหม คลิปยาวเนี่ย ไหนดูดิ โอ้โหยิ่งหนักกว่าเมื่อกี้ โอ้ยตัดก่อน โอเค ผมว่าคลิปนี้เขาไม่ต้องห้ามมีบ้าง โอ้ย มาโอ้ยวางที่โอ้ย คลิปยาวนะครับถ้าเกิดมันร่วงอย่างเงี้ยเฮ้ยตรงนี้เกือบ คือบางคนอาจจะสร้างยังไม่เป็นนะเพราะแต่ว่าผมชินแล้วเนาะอาจจะสร้างได้เท่านี้แล้ว นะ คือยิ่งสูงมันยิ่งยากนะเพราะว่า มันแรงถ่วงมันยังไงนี่ตรงนี้ที่มันจะทำให้ผมหล่น นี่ ขึ้นข้างบนนี่โอ้ย โอ้ย เสียวอยู่นะเนี่ย ไม่ใช่เล่นๆ โอเค คลิปนี้ต้องห้ามยาวเฮ้ย เฮ้ยอันเดียว นะครับ นี่ นะครับอันเดียว เลโก้ก็ยังมีโอ้ ถึงยอดแล้วนะครับนี่ ถึงยอดแล้ว 1 2 3ไป ไปเพื่อนๆนะพี่ดูกับ subscribe ครับเจอกันใหม่คลิปหน้านี้สวัสดีครับบ๊ายบาย เอาอีกทีนะเมื่อกี้ ผมทำล้มอ่ะคือคลิปมันจะยาวเพราะอย่างนี้แหละ นะครับ โอ๊ย โอ๊ยตรงนี้โอ้ยเกือบ โหแล้วมันหล่นนั้นที่มีเลโก้เลยนะ โอ้โหเลโก้เพียบเลยอะ ข้างล่างนี้ นะครับ ดูข้างล่างนี้ดิ โอ้แล้วผมลองกบเก็บเลโก้อีก2แก้วนะ ที่เป็นแล้วเอาเท่านี้แล้วกัน เฮ้ย ล้ม โอเค <laughs> เมื่อกี้ผมไม่ได้พูดยาวเลย ก็ผมพูดตอนนี้ เอ้ย วู้ เสร็จแล้วนะครับ นี่เป็นไง นี่ครับก็ ตอนนี้ผมก็80 ซับแล้วนะครับ ต้องสร้างแบบนี้ให้นะครับ นี่โห นี่ครับ เดี๋ยวผมถ่ายแบบเซลฟี่ดูดีกว่า นี่ เป็นไง โอ้ย นี่ครับ โอ้ สวยมาก นี่ข้างในก็มีเลโก้นะครับ นะ ก็โอ้ย ก็นี่นะครับ ก็เป็นไงกันบ้างนะครับ โอ้ย ก็สำหรับเพื่อนๆนะครับ นี่แค่นี้นะครับเพื่อนๆครับ อย่าลืมกด subscribe ไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ